ว่ามา
ถาม
ถามอะไรบ้างไหม
อยากให้หลวงพ่อเทศน์เรื่องนี้ครับพอดีว่าผมรู้สึกขึ้นมาว่า สุขก็ดีไม่สุขก็ดีครับทุกข์ก็ดีไม่ทุกข์ก็ดีครับอยากให้หลวงพ่อครับ แจกแจงตรงนี้ให้หน่อย
คือ ทุกบนโลกใบนี้ ก็เป็นสิ่งสมมุติ สุขบนโลกใบนี้ ก็เป็นสิ่งสมมุติ ทั้งสุขทั้งทุกข์ ไม่มีความจีรังยั่งยืน และ มีความถาวรอมตะ เพราะโลกใบนี้เป็นโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อสุขก็อย่าไปหลงไหล อย่าไปผูกพันอย่าไปยึด อย่าไป ครอบครองว่าเป็นสุขของเรา ทุกข์ที่เกิดขึ้น ก็อย่าไปคิดว่าเป็นทุกข์ของเราทุกข์จะอยู่กับเราไปจน วันตายตลอดกาลตลอดไป ทั้งสุขและทุกข์ไม่ใช่ของเราเป็นของที่เกิดขึ้นตามสภาวะธรรม เกิดจากวิบากกรรม ที่ได้ทำไว้ในอดีตไม่ว่าจะเป็นวิบากกรรมดีกรรมชั่ว มันก็จะส่งผลให้ทั้งสุขและทุกข์ เกิดขึ้นสลับกันไปบางครั้งสุขก็ยาวนาน แต่ในที่สุด ความสุขที่ยาวนานก็จะจางหายไปและจะไม่สุขและจะกลับมาหาความทุกข์ บางทุกข์บางครั้งทุกข์ก็ยาวนาน แต่ทุกข์ที่ยาวนานก็จะไม่อยู่ดำรงถาวรก็จะค่อยๆคลี่คลายหายไป ไม่ทุกข์ และก็กลับมาสุขมันเป็นวัฏจักรของมัน สุขก็ดีทุกข์ก็ดีบนโลกใบนี้ ไม่ใช่เป็นของใครเป็นสิ่งสมมุติไม่ต้องไปเอาจริงเอาจังไม่ต้องเอาเป็นเอาตาย ไม่ต้องไปสร้างเวรสร้างกรรมจากความสุขและความทุกข์ มันจะเป็นเหตุให้ไปยึดติด แต่ให้รู้และให้เข้าใจและให้วาง ก็จะถือว่าสุขและทุกข์ ไม่มีอิทธิพลจะสร้าง วงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดให้เราได้ เมื่อเรา ไม่ยึดติดในสุขและทุกข์บนโลกใบนี้ เราก็จะเข้าสู่ความเป็นอิสระ และความอิสระนั้น ก็ถือว่า เป็นความอิสระที่เป็นอมตะ เหมือนกับพระพุทธเจ้า ไม่สุขไม่ทุกข์บนโลกใบนี้ เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ก็จึงกลายเป็นคน ที่อยู่กับธรรมชาติ ที่ไม่มีอะไรมาเบียดเบียนได้อีก เมื่อไม่สุข เมื่อไม่ทุกข์ ก็ไม่มีอะไรต้องเร่าร้อนและต้องยึดมั่นถือมั่นเพราะนั้นก็ ให้มองว่าเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ได้เป็นของใครและไม่ได้เป็นของเราแล้วก็ไม่มีใครที่จะครอบครองบังคับบัญชาได้ สุขก็ดีทุกข์ก็ดีเป็นสิ่งสมมุติตามนี้
แล้ว แล้วอุเบกขาครับอยู่เหนือเหตุผล
อุเบกขาก็เป็นอุเบกขาหลายระดับ อุเบกขาของพรหม ก็ทำดีแล้ว ทำเมตตาแล้วทำกรุณาแล้ว ทำมุทิตาจิตแล้ว ไม่ได้สมความปรารถนาที่เราได้ตั้งใจไว้ เราก็จะไม่โกรธไม่แค้นเขา ได้รับความช่วยเหลือจากเรา แต่เขาก็ไม่ดีขึ้น เราก็ไม่ต้องไปทุกข์ทรมาน เพราะมันเป็นวิบากกรรมทุกคนก็เกิดขึ้นด้วยตาสภาวะ แห่งกรรมของตนเองเช่นบางทีเราไปช่วยคนคนหนึ่ง ช่วยอย่างเต็มที่ช่วยสุดความสามารถ ช่วยเรียกว่าหมดเนื้อหมดตัวแต่เขาก็ไม่ดี อย่างที่เราตั้งใจตั้งหวังไว้ เราก็เกิดความไม่พอใจนั่นก็แปลว่าเราไม่วางใจให้เป็นกลางเป็นอุเบกขา ว่าสัตว์โลก เป็นไปตามกรรมกรรมเขาทำมา อะไรเขาก็จะได้รับเพียงเท่านั้น วิบากแห่งบุญที่เขาทำมาเขาก็จะพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก วิบากแห่งบาปที่เขาทำมา ถึงจะช่วยกันมากมายเพียงไรเดี๋ยวเขาก็ไปย้อนกลับไป ที่จะต้องเสพความทุกข์เพราะความทุกข์ส่งผลให้ เราจึงมีหน้าที่ช่วยแล้วก็ ปล่อยวางว่าทำดีที่สุดแล้วอะไรจะเกิดก็เกิด ไม่ว่ากับคนอื่นและก็กับตัวเองด้วย เพราะนั้น อุเบกขา ก็จึงกลายเป็นธรรมความยุติธรรมให้ใจ อุเบกขาในสอง ใน สัมโพชฌงค์นั้นทั้งเจ็ด เป็นอุเบกขาที่รู้ในสภาวะแห่งความเป็นจริง ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีความคาดหวัง มีแต่ความยุติธรรม มีแต่ความจริงมีแต่สิ่งที่เรา จะต้องเป็นผู้ ยืนอยู่กับ ความเป็นจริงโดยที่ไม่เข้าข้างคนอื่นไม่เข้าข้างตัวเองทั้งชอบและชังเราจะกลายเป็นคนไม่คาดหวังและเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่กับเหตุและผลและความยุติธรรมนั่นแหละ อุเบกขาก็จึงเป็นธรรมะ ที่จะพิจารณา เพื่อให้เรานั้น พิจารณาธรรมเพื่อให้เรานั้น อยู่กับ การพิพากษา ที่เป็นไปด้วยเหตุผลและ ความจริง เพราะมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อให้พิจารณาธรรมแล้ว โดยรวมแล้วก็จะเข้าข้างตัวเอง ว่าฉันก็เป็นคนดีแล้ว ฉันก็เป็นคนประเสริฐแล้วฉันก็ขยันมากมายขนาดนี้แล้ว ฉันก็มี ชาติตระกูลที่ดีแล้วฉันก็มีอาจารย์ที่ดีแล้ว ฉันก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างมากมายแล้ว ทำไม ฉันถึงยังไม่ได้รับผล ยังไม่บรรลุธรรม ก็แปลว่า สิ่งต่างๆที่ได้ทำไป แต่เรากลับเอามาเป็นเงื่อนไข ว่าเรา จะต้องได้รับผลแห่งการ กระทำนั้น จึงเป็นการเข้าข้างตัวเองหลายคนเนี่ย ฉันเป็นคนดีแล้ว ฉันเป็นคนไม่มีกิเลสฉันสร้างกุศลฉันสร้างวัดมามากมายฉันปฏิบัติธรรม มายาวนานฉันมีอาจารย์ที่ดี ฉันใช้ชีวิตอยู่กับวัดกับวามา หลายสิบปี ก็จึงกลายเป็นคนเชื่อมั่นว่าตัวเองนั้น เป็นคนประเสริฐดีแล้วเพราะฉะนั้นจึง เข้าข้างตัวเองว่าฉันต้องบรรลุธรรม บรรลุธรรม บางทีความดีไม่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับปัญญา ว่าถึงจะทำความดีแต่ก็เอาความดีนั้น มาเป็นข้อผูกมัดตัวเอง เหมือนกับจะต้องได้รับการชดเชยทดแทน จะต้องได้รับการ ช่วยเหลือจากความดีที่เราทำไว้ แต่แท้ที่จริงแล้ว ความดีกับปัญญากับความจริง มันคนละเรื่องกัน สำหรับการที่จะพิจารณาเพื่อให้หมดกิเลส ดังนั้นอุเบกขา ใน โพชฌงค์ทั้งเจ็ดนั้นจึงเป็นอุเบกขา ที่ เข้าถึงสภาวะ แห่งความว่างเปล่าไม่มีการเข้าข้างตัวเอง หรือ เข้าข้างคนอื่น หรือเอาเงื่อนไขอื่นๆมาเป็น ข้อ ผูกมัดว่าจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ คนบางคนเนี่ยทำบุญทั้งชีวิต แล้วก็มั่นใจว่าบุญที่ทำไปเนี่ยฉันจะต้องบรรลุธรรมแล้วอย่างแน่นอน ฉันจะต้องเป็นคนหมดกิเลสเข้าพระนิพพานแล้ว ไม่เป็นอุเบกขาตรงที่ว่า ความดีก็ทำไป แต่ความรู้ความเข้าใจปัญญาที่ปล่อยวาง มันก็เป็นคนละเรื่อง กับความดี ปัญญา ที่เข้าใจก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติ ความดีก็จึงไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับการ ที่จะบรรลุธรรมความดีก็เป็นเพียงแค่ ได้รับผลดีหากยังมี วงจรแห่งการอยู่ในวัฏสงสาร แต่ปัญญา จะแตกต่างจาก ความดีตรงที่ว่ายอมรับความเป็นจริง ยอมรับใน เหตุและผลของธรรมชาติยอมรับว่าตัวเองยังมีสภาวะธรรม ที่ยังติดยังขัดอยู่และหาเหตุหาผล ในที่สุด ก็จะต้องกำจัดเหตุและผลที่ทำให้ยึดติดออกไปโดยที่ทำใจให้เป็นกลางก็คืออุเบกขาของการพิจารณาธรรมตามนี้
แสดงว่า <coughs> ไม่มีใครชนะความจริงได้ บนโลกใบนี้
แน่นอน ใครจะไปชนะความจริงสัจจะ สัจจะคือความจริงธรรมะคือธรรมชาติ พระพุทธเจ้าทุกองค์เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นคนสร้างสัจธรรมหรอกก็เป็นคนไปพบเจอสัจธรรมที่เขามีอยู่แล้ว เมื่อไปพบไปเจอก็จึงมาเป่าประกาศ งั้นใครก็ตาม ที่ทำ คุณสมบัติให้ไปถึงสัจธรรมเขาก็จะเจอความจริงเหมือนกับที่พระเจ้าทุกองค์เจอนี่แหละ
เดี๋ยว <laughs> ปวดชมเจ็ด
ร้อย
ครับ